เราจะประกาศผลกันว่า หอยทั้งสามหอย หอยไหนเฮงที่สุด หอยไหนเฮงที่สุด คือจากความสามารถจากไอเดียจากอะไรทั้งหลายทั้งแหล่แหล่แล้วก็ตามสุดท้ายแล้วเนี่ย มันเป็นหอยที่เฮงที่สุดนะคะ
หอยที่เฮงที่สุด
เดี๋ยวจะให้น้องประกาศคะแนน ว่าทีมไหน
อ่ะตีกลองที่รัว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 
เฮงสุด
แทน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 
ผลการตัดสินอยู่ในมือป๋า
Hey, hey, just stand here. Hey, everybody, just rap there. อ่านยากมากเลยอ่ะ เราจะประกาศทีมที่
คนชื่อหอยก่อน
เอาเขียนมาแต่สีอ่ะ อ๋อ ไหนขอทีมหอยสีขาวหน่อยค่ะ ชื่อทีมอะไรคะ เสียงดังมากเลยอ่ะ
ใครยัง virgin ไม่ใช่ใครหอย virgin ยกมือไม่อยากเก็บหอย
ต่อไปหอยสีเหลือง ชื่ออะไรหนึ่งสองสาม ฉันเกลียดเสียงมากหอยมิล่า และสีสุดท้าย หอยสีฟ้า หาชื่อค่ะหนึ่งสองสาม
ไม่อยากเจ็บหอยอย่าอ่อยพี่
เป็นอาการที่ไม่อยากอ่อยไปอีกหลายเดือนเลย
โอเค เราจะมาประกาศผู้ชนะกันเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ขอซาวสำหรับผู้ชนะหน่อยค่ะ พี่แจ๊คลืมเป่าค่ะ งั้นให้โอกาสพี่แจ๊คอีกรอบหนึ่ง
5 4 3 2
ทีมที่ชนะได้แก่ทีม หอยสีเหลืองค่ะ หอยสีเหลืองมารับรางวัลกัน ไหนก็ขอดูว่าสีเหลืองจริงหรือเปล่าคะ กูว่าจะเป็นสีแทนจังเลย ฮะ แทนที่จะเหลือง อันนี้คือของรางวัลแล้วใช่ไหมคะพี่แอน ตายแล้ว อันนี้เป็นของ มอบรางวัลค่ะ มีด้วยนะคะหอยสีเหลืองนี่ เสร็จแล้วหอยอื่นก็ไม่มีรางวัลอะไรให้เลยใช่ไหมคะ มีปะ
มีรางวัลเดียว
มีรางวัลเดียวนะคะ ฉะนั้นการที่ทุ่มมาทั้งวันก็หมดประโยชน์นะคะถ้าไม่ชนะ น่าสงสารจริงๆเลย ค่ะ วันนี้ก็เป็นปฏิบัติเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นภารกิจเกมล่าหอยที่ สนุกมากใช่ไหมคะ สนุกไหม หลายคนก็ได้ประสบการณ์มากมายรวมทั้งได้หอยกลับบ้านเต็มไม้เต็มมือกันไป
ไม่เอาหอยที่เหลือจะให้น้ำทั้งหมด
เอ้ยเออใช่ ขอหอยหน่อยค่ะ เพราะว่าหอยทั้งหมดจะเป็นของหนูในวันนี้ คืนนี้หนูจะไปเอาหอยของหนูคืน ก็ตอนนี้มันจะวุ่นวายเดี๋ยวพอเลิกเดี๋ยวค่อยไปเอา หอยของหนูคืน เอาตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอเอาตอนนี้เลยนะเอาเลยนะ
เอาเลย
เราจะเอาไปทำไมเนี่ย เอาไปเป็นที่ระลึกว่าเป็นหอยของทุกคน ที่มอบให้กับหนูในวันนี้ ซาบซึ้งจริงๆหอยเรา อ่ะ
หอยพวกเรา
หอยของพวกเรา
หอยพวกเรา
เราก็ไม่มีหอยเลย
หอยเอา น้ำมาหอยพวกเราไปหมดแล้ว
และในวินาทีต่อไปขอเชิญผู้เข้าประกวดทั้งหมดสู่หน้าเวทีค่ะ
หรือว่าเราจะโชว์ตัวกันเป็นกรณีกรณีไป เราเล่นเราเล่น อ่ะออกมาเลยค่ะทุกคน
เกมเก้าอี้ให้นั่งด้วย
ไม่ต้องให้ครูวัดกระดึบอยู่ตรงนี้ ใครก็ได้อุ้มครูพัดมาด้วยค่ะ
อีกตัวหนึงอีกตัวหนึงอีกตัวหนึง
กระดึบกระดึบ บางทีแกก็ใช้เนื้อที่ในการเกลือไปนะคะ เมื่อคืนกะลี่เป็นไงบ้าง ทำไมทำหน้าตาฟิน เอามาออกมาเลยค่ะ พี่พศคะ
ขอ
พี่พศเชิญค่ะ หมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ ด้านนู้นเลยค่ะ ต่อไป ขอเชิญ ที่เป็นตัวอะไรวะเนี่ย
แนะนำตัว
อ่ะ
หนูเป็นลีโล
อะไรนะ
หนูเป็นลีโล
ลีโลหรือง้อป่างอมาเลยจิ จีหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ
ชุดใหญ่
และคนที่คนรอคอย
อย่าปูเยอะ
ปรบมือให้กับ เชอรี่ อ้าวดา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  ดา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  ดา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  ดาดาดาเอ้ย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 เชิญทางด้านหางปลาของครูพัดค่ะ มีใครจะร่วมประกวดอีกไหมคะ
ไม่เอายอม
อย่ายอมสิคะ
ยอมค่ะ
อ่ะ มึงอะไรกับหางปลามากไหม
คลิปลุกก่อนต้องคลิปลุกอ่ะแล้วก็ดึงตีนได้ นั่นแหละเหมือน
พี่พศคิดเองเหรอ น้องลงหมีอะ
โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะให้แต่ละคนนะคะ แนะนำตัวพร้อมเรียกคะแนนแล้วก็ อาจจะมีท่าอะไรบางอย่างไหมคะไม่เอานมพี่ชนหัวมากเลย อ่ะคนแรกเลยค่ะ เดี๋ยวเริ่มจากคุณพจนี ด้านหน้าค่ะ อ่ะแนะนำเพื่อเรียกคะแนนนะ ของรางวัลในวันนี้เนี่ยต้องเลิศมากๆ
นี่ค่ะ
เฮ้ยมึงอย่า
ฝากัน ไม่ได้แล้ว
ใส่ชุดนี้ มีแรงบันดาลใจอะไร
เอาทุกคนส่งเสียงปรบมือหน่อย พี่พอด เฮ้ยมึงเริ่มส่ง
ชื่อพี่พรค่ะอวยน้ำขอเสียงจากทุกคนด้วยนะคะ
เราต้องบอกถึงคอนเซ็ปต์ก่อนว่าคอนเซ็ปต์เราเป็นยังไงมันดีเลิศยังไง
ใช้
strong ค่ะพี่
บอกเลยว่า
วันนี้พี่เป็นนางเงือกมาแล้ว
บอกเลยชุดนี้เบาๆชุดนี้เบา
อันนี้มันแค่นิดเดียว
บอกไว้ว่าใครฉีกอันนี้ด้วย
ใช่ค่ะชุดนี้เบาๆแล้วก็ชุดนี้จะบอกว่าไม่สำเร็จได้ด้วย มีญาติๆช่วยนะคะ คือคุณยายอายุ 93 ช่วยกันฉีกหลังจากประกวดนี้เดี๋ยวก็
ฉีดอะไร
ฉีกเนี่ยค่ะกระโปรงของหนูเนี่ยค่ะ เดี๋ยวหลังจากที่ประกวดเสร็จเดี๋ยวจะลงภาพเบื้องหลังให้ดูนะคะ
ส่วนบนละครับส่วนบนใครช่วย
ชุดมีความหมายคือ ธีมฮาวายเพี้ยนนะคะ
กะลาคืออะไร
ตัวแทนทะเลไงลูกมะพร้าว
อ๋อ
ตัวแทนทะเล
น้องหมี
ไม่มีอ่ะ
ก็คือมีเจ้าของทริปเป็นน้องหมี
อ๋อ สวยแล้ว
อย่าถามเยอะตอบไม่ถูก
โอเค อ่ะปรบมือให้พี่พศด้วยค่ะ